กราบสวัสดี FC เวียงห้วยแถลงทุกท่านครับ วันนี้ก็มาดูพูดคุยไลฟ์พระเครื่องฮะวันนี้ก็มีพระมานำเสนอ FC ขาประจำนะครับ FC ขาประจำนะครับนานๆมาก็วันนี้ก็ได้พระมาแบ่งปัน FC ครับวันนี้ก็เอาราคาขายเอามันนะครับนำเสนอพระเครื่องนะครับวันนี้ก็เอามาเรียง4ชั้นนะนี่เอาดูองค์แรกกันเลยครับ FC นะครับอยากได้ภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาขอรูปนะฮะนี่ก็ทำคลิประยะสั้นๆก็อธิบาย FC สนใจองค์ไหนก็แคปรูปส่งมาถามที่เบอร์ไลน์ได้ครับ 0857704527 อ่ะวันนี้ก็ไม่พูดมาก มาดูสมเด็จองค์แรกเลยครับนี่ครับนี่ครับเก็บไว้ในกล่องครับ เป็นสมเด็จลงกุเป็นสมเด็จลงกุอันนี้ก็เป็นสมเด็จพิมพ์สังคตินะฮะสังคติมีหูฮะนี่ฮะพิมพ์สังคติมีหูครับเป็นพระกุใหม่เป็นพระกุใหม่บางขุนพรหมฮะนี่ครับเป็นพระค่อนข้างจะสภาพพอสวยนะครับนี่สภาพฟอร์มพอสวยก็องค์นี้ก็บินในกุนิดนึงครับนี่ฮะ FC ก็เอามาแบ่งขายเอามันขายเอามันแบ่งปัน FC ก็สนใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มฮะมาสอบถามราคากันได้ฮะเอาราคาแบบราคาแบ่งปันกันฮะนี่ตรงนี้สภาพฟอร์มยังสวยครับยังสวยก็นี่ฮะเป็นพระที่ค่อนข้างจะน่าสนใจครับน่าวัดดวงครับนี่ฮะพร้อมกับกล่องรางวัลครับนี่นี่ครับนี่ครับว่าน่าสนใจหรือเปล่าเอ็ดสอบถามราคาก็ได้นะครับองค์แรกต่อไปก็ดูรูปหล่อนี่แถวที่สององค์ที่สองแล้วกันครับนี่เดี๋ยววางก่อนมาดูกันเลยว่าเป็นพระเก่าพระเก่าอันนี้ก็เป็นพระระฆังหลังค้อนฮะพระระฆังหลังค้อนระฆังหลังค้อนฟอร์มหนาๆนะครับฟอร์มหนาๆนะครับพิมพ์ก็มือซ้อน พระพิมพ์มือซ้อนองค์นี้มีหูด้วยครับพระมีหู เป็นพระที่ฟอร์ม น่าสะสมฮะ นี่ฟอร์มพระเก่า นะครับมาแบ่งปัน FC กันเลยครับนี่ นี่ฮะ ข้างหลังก็เนอะๆตัดหัว ตัดหัว ตัดท้ายฮะ FC นี่เป็นพระ ข้างๆไม่มีฮะนี่ฮะข้างๆไม่มีเป็นพระตัดหัวตัดท้าย นี่เป็นพระตัดหัวตัดท้าย ครับผม หนาฟอร์มหนาหนาครับนี่สั้นๆอย่างนี้ฟอร์มหนา พระฟอร์มสวย พระหนา หลวงปู่สุขปลุกเสกครับยุคนี้เป็นพระที่น่าใช้ครับผม นี่ครับวางไว้ก่อนครับเดี๋ยวก็ดูองค์ที่สองครับนี่ แกะดู นะครับ คลิป นะครับ ไลค์ให้ FC เผื่อสนใจครับ นี่ครับมาขายแบบเอามันไว้ครับ อันนี้ก็เป็น เหรียญหล่อเนื้อทองฝาบาทฮะเหรียญหล่อ นะครับเนื้อทองฝาบาทเป็นพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองหลังยันฮะ อย่างนี้ก็เป็นพระที่ออกที่วัดปากคลองนะฮะ เป็นเนื้อทองฝาบาทครับผม ก็เป็นพระค่อนข้างจะ มีผิว เนอะๆฮะเป็นเลอะๆหน่อยครับเป็นพระเก็บ เนี่ย พระค่อนข้างจะ นี่องค์นี้ นี่ฮะ นี่ครับขอบนี่ฮะข้างหน้าก็เป็นแม่พิมพ์ตัวบนตัวล่างครับนี่ นี่ฮะ นี่ครับแม่พิมพ์ตัวบนตัวล่าง เป็นเนื้อทองฝาบาทให้ FC นะฮะ นี่ฮะ โอเคก็ สนใจก็แอดมาสอบถามราคากันได้ครับราคาแบ่งปันขายเอามันอย่างเดียววันนี้ครับ ต่อไปก็ดูแถวที่สองครับนี่เป็นพระหล่อโบราณ อันนี้ก็เป็นพระหลวงปู่สุขเหมือนกันครับ ไอ้นี้องค์นี้ โอเคฮะ เดี๋ยวดูชัดๆเลย อันนี้เป็นพระ หลวงปู่สุขฮะ แต่เป็นพระออกวันนะออกแบบ ออกแดงๆหน่อยๆครับ ออกแดงออกแดงๆหน่อยๆเป็นเนื้อจัดแก่นาคนะฮะเนื้อออกแดงๆไม่ว่าจะแก่นาค ขอบข้างก็เนื้อจะอม แบบเนื้อทองสำริดอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ได้อมเหลือง นี้ออกวัดดอนตาลนะหลวงปู่สุขพิมพ์นี้ก็ จริงๆแล้วเป็นพระที่ออกเยอะมากครับ ออกเยอะมากครับไม่ได้ออกมานิดเดียว แต่ว่า มีกระจัดกระจายในสนามพระนี่ก็ค่อนข้างเยอะครับ อยู่ที่ว่า ศรัทธาของคนเล่นฮะ ถ้าเล่นมาตรฐานก็ ยากหน่อย ถ้าเล่นแบบ เอาบูชาก็ ศึกษากันเอาครับนี่ครับ พระมีหลายเนื้อหลายวันนะครับศึกษากันเอาอันนี้เป็นพระวัดดอนตาลหลวงปู่ศุขนะครับนี่ครับเป็นพระที่น่าใช้อีกองค์หนึ่งครับ ครับพร้อมกล่องโอเคฮะต่อไปก็ ดูองค์นี้ฮะดูองค์ต่อไป ดูกล่องนี้ว่าเป็นพระอะไร แกะออกมาก่อนครับ มาครับเดี๋ยวดูเป็นแถวๆไป องค์นี้เป็นพระ หลวงปู่ศุขเหมือนกันครับแต่เป็นเนื้อชินตะกั่วไอ้นี้องค์นี้มีจานด้วยครับมีจานนี่ฮะมีจาน ลางๆฮะนี่ฮะข้างหน้าก็เป็นข้างรัศมี องค์นี้เป็นพระหลวงปู่ศุขที่ แต่กุที่วัดเขาคีรีบรรพตนะนครสวรรค์ฮะ นี่ครับ เป็น พระเนื้อชินตะกั่วนี่ฮะ ก็เป็นพระที่ค่อนข้างจะ ผ่านการใช้มาหน่อยเป็นอีกพิมพ์หนึ่งครับ ที่แต่กุที่นครสวรรค์ครับวัดเขาคีรีบรรพต เป็นพระหลวงปู่ศุขฮะปลุกเสกเนื้อก็แก่ตะกั่ว นะครับเหลือบๆอมประหลอดหน่อยครับ อันนี้ฮะโอเคครับเดี๋ยว ชมองค์ต่อไปกันเลยครับ องค์นี้ก็นี่แกะดู อันนี้ก็เป็นข้างรัศมีครับหลวงปู่ศุขฮะนี่แกะให้ดูนี่ดูก่อน นะครับเป็นพระสวยมากครับนี่ฮะ นี่ครับแม่พิมพ์คมชัดรายละเอียดคมชัดฮะเป็นพระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองฮะ นี่ข้างรัศมี ข้างหลังก็เป็นพระมียัน มีจานฮะนี่ฮะ มาดูขอบกันหน่อยนี่หยิบดูใกล้ๆดูขอบหน่อย นี่ครับพระก็ฟอร์มขอบหนาๆฮะ เป็นตัดขอบกระบอกหนาๆครับสองชั้น นี่ตรงนี้ก็ นี่ฮะ เป็นพระพิมพ์ชาวบ้านนี่ฮะข้างนี้ก็เป็นข้างนี้ตัดขอบกระบอกยาวฮะนี่ อันนี้เหมือนกันฝั่งนี้ก็ตัดขอบกระบอกยาว นี่ฮะตัด นี่ฮะ ตัดขอบกระบอกฮะไม่เป็นสองชั้นไม่เป็นขยักไม่เป็นคลื่นฮะ นี่ฮะ ข้างหน้าเขาจะเป็นแบบคล้ายๆนะครับตัดเหมือนกันแต่ตัดสองขยัก เป็นพระฟอร์มที่ คมรายละเอียดคมชัดมากครับเป็นพิมพ์ชาวบ้านฮะนี่ฮะ หลวงปู่ศุขข้างรัศมีฮะ นี่ฮะอย่างนี้ก็เป็นพิมพ์ชาวบ้าน พระแท้ครับพระสวยดูง่ายฮะนี่ครับ สนใจก็ แอดมาสอบถามราคาก็ได้ครับแบ่งปัน ขายออกมันครับวันนี้นี่ครับเป็นพระที่เก็บไว้ ต่อไปก็มาดู อีกแถวหนึ่ง นี่ฮะ นี่ก็เป็นเหรียญคม หลวงพ่อเงิน นี่ฮะอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณฮะ ยัน3ตัวนะ นี่ฮะเป็น พิมพ์ใบพุทรา อันนี้หล่อไม่สวยครับนี่ไม่สวย เป็นพระหลวงพ่อเงิน เป็นพระหลวงพ่อเงินหลังยัน เป็นพระหล่อโบราณนะครับ นี่ฮะ ออกวัดห้วยเขนหลวงพ่อเงินปลุกเสกหล่อโบราณ นะครับ เป็นพระหล่อโบราณครับนี่ก็ ไม่พิมพ์ก็ยังคมชัดลึกอยู่ครับนี่ หลังยันชัดมากครับนี่ครับ ขอบข้างครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับ นี่หลังยัน โอเคต่อไปก็ ดู องค์ต่อไปครับ ต่อไปเอาดูองค์นี้ก่อน เปิดกล่องก่อนครับ อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาฮะ พ่อเงินพิมพ์ขี้ตา นะฮะ โอเค นี่ฮะ ก็ เก่าล้ำลึก เนื้อจัดนะเก่าล้ำลึก นี่ฮะ โอเคสนใจก็ ทักมาสอบถามราคาก็ได้ครับ FC 11 นาทีกว่าๆแล้วเดี๋ยวไม่ทันครับพยายามทำคลิปให้ได้เห็น10 นาทีกว่าๆต่อไปก็มาดูกล่องนี้ฮะ กล่องนี้ก็เก็บอะไรไว้ฮะ เก็บอะไรไว้โจ๊ะ เหลือสี่องค์สุดท้าย องค์นี้ก็เป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพิมพ์นิยม พิมพ์นิยมนี่ฮะ พิมพ์นิยม อันนี้เป็นพิมพ์ A นะฮะ นี่ครับพิมพ์ A โอเคน่าจะซื้อไว้นานแล้วลืม อันนี้ก็เป็นพระที่ ฟอร์มสวยน่ารักครับนี่ฮะ นะครับแม่พิมพ์ ใต้ฐานก็มีแทงตะไบ นะครับนี่ฮะเป็นพระเก่า ซื้อไว้ลืม ไม่ได้เอามา อยู่ในกล่องครับ ไม่ลืมเอามาขาย วันนี้ไปช่วยใครไว้ก็ไม่รู้ครับ ประมูลมาได้ก็เก็บไว้ นี่ครับ สนใจก็มาสอบถามราคากันได้ครับ นี่ ต่อไปก็ดูคร่าวๆ ให้ FC ดูชั้นสุดท้าย ชั้นสุดท้ายก็จะเป็น อ๋อ เป็นซุ้มกอ ซุ้มกอ ซุ้มกอ ซุ้มกอกำแพงเพชร พิมพ์เล็กฮะ พิมพ์เล็ก อันนี้ก็ข้างหลังก็เนื้อจะจัดๆ มีว่านแร่ดอกมะขาม เป็นพิมพ์เล็กเนี่ย ผิวกุก็มีคราบดินคราบกรุ ข้างหลังก็นี่นะครับ นี่ดูแร่มะขามเลยครับ ดูแบบคลุมเครือคลุมเครือพอครับ ดูชัดแล้ว เดี๋ยวมีคนเอาไปก่อนนะ ใครดูก่อนก็ทักมาก็ได้ไปครับ นี่ฮะ ซุ้มกอเล็ก กุพิกุลฮะ ก็เนื้อจะจัดฮะ เป็นเนื้อที่จะออกแบบพิกุลพิกุลครับ มีว่านแร่ดอกมะขาม เนื้อจะจัดนี่ฮะ ผิวกรุนะครับ โอเคฮะ นี่ครับ เป็นพิมพ์เล็กนะฮะ เล็ก เล็ก ปลายนี้ก่อน โอเค ต่อไปก็มาดูสององค์สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ทันครับ เดี๋ยวจะไม่ทัน ก็ขอฝากไลน์ไว้ด้วยนะครับ 0857704527 นะครับ FC สนใจก็ทักมาได้ครับ นี่ก็เป็นพระหลวงพ่อเงินครับ นี่ครับ พิมพ์ขี้ตาอีกองค์หนึ่งครับ นี่ฮะ สภาพใช้ครับ สึกๆ หน่อย องค์นี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ต่อไปก็เหลือองค์สุดท้ายนะครับ เวลาจะหมดครับ ทำคลิปนะ เดี๋ยวจะทำสัก 15 นาที ให้ FC ทักมาสอบถามราคาที่ไลน์กัน อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ศุขเหมือนกันครับ ลืมไปว่าพิมพ์อะไรครับ นี่ก็ อันนี้เป็นพระล้างมาหน่อย นี่ครับ มีรางจาน ข้างก็เป็นตัดแบบขอบกระบอกฮะ FC อ๋อ ทิ้งท้ายด้วยองค์นี้นะครับ หลวงปู่ศุข ก็ฝากที่เบอร์ไลน์ด้วยนะครับ 0857704527 นะฮะ โทรได้ ทักไลน์มาได้ครับ คลิปนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยองค์นี้นะครับ FC ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี FC ทุกท่านครับ สนใจก็ทักมาสอบถามราคากันได้นะครับ วันนี้มีพระพร้อมกล่องมาให้ครับ น่าจะมีใบประกาศด้วยนะครับ FC เป็นงานเล็ก งานท้องถิ่นภูธร งานสายอนุรักษ์นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ